ข้อเสียของการจดทะเบียนบริษัทที่คุณยังไม่รู้ค่ะ ถ้าคุณยอมรับ 3 ข้อนี้ได้ ก็สามารถจดทะเบียนบริษัทได้ค่ะ 1. จะเสียภาษีมากกว่าสำหรับบางธุรกิจ ได้แก่ธุรกิจที่มีกำไรสุทธิยังไม่ถึง 1.5 ล้านบาทต่อปี โดยการเสียภาษีบุคคลธรรมดาที่อัตราไม่เกิน 20% จะประหยัดภาษีได้มากกว่าค่ะ 2. เมื่อจดทะเบียนบริษัทเป็นนิติบุคคลแล้ว จะต้องมีการยื่นงบการเงิน ซึ่งจะต้องจ่ายค่าจ้างนักบัญชีทำบัญชีรายเดือน ค่าปิดงบการเงิน และค่าสอบบัญชีรายปีด้วยค่ะ 3. เมื่อจดทะเบียนบริษัทแล้ว ถ้าต้องการปิดจะมีความยุ่งยากและซับซ้อน อาจใช้เวลาหลายเดือนหรือเป็นปี และมีค่าใช้จ่ายในการดำเนินการจดเลิกบริษัทด้วยค่ะ ทางออกก็คือถ้าต้องการสร้างความน่าเชื่อถือ สามารถจดทะเบียนพาณิชย์ โดยยังเป็นบุคคลธรรมดาและจดภาษีมูลค่าเพิ่ม เพื่อออกใบกำกับภาษีได้ค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆ มีประโยชน์โปรดกดติดตามและเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไป วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ